โรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม รัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ดำเนินงานภายใต้โครงการ หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง พัฒนาทักษะอาชีพ การทำงาน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และรายได้ โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง ทำการเกษตรแบบประณีต ปลูกผักตะกร้า ผักเข่ง ผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่ง มะนาวบ่อซีเมนต์ เห็ด เอ ที เอ็ม และได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุม ในการจัดการเรียนรู้หลักสูตรอาชีพระยะสั้น การทำขนม อาหารว่าง การประดิษฐ์ของชำร่วย และโรงเรียนจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม ชั่วโมง ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้กลองยาว การแสดงกลองยาว นางรำ ผลจากการจัดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถบริหารจัดการตั้งคณะกลองยาวของตนเอง ได้แก่ กลองยาวคณะเพชรดงใหญ่ คณะสีทองยุคใหม่ สร้างรายได้ระหว่างเรียน มีงานทำ ฐานการเรียนรู้ผลิตน้ำดื่ม ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ทำสบู่สมุนไพร ยาดมสมุนไพร ลูกประคบ เจลสมุนไพร ฐานการเรียนรู้แปรรูปอาหาร การสกัดเพคตินของเครือหมาน้อย แปรรูปเป็นวุ้นเครือหมาน้อย ชาเครือหมาน้อย น้ำพริกเครือหมาน้อย การแปรรูปเห็ดป่า ข้าวเกรียบเห็ดป่า น้ำพริกเห็ด สาคูไส้เห็ด ลูกชิ้นเห็ด ฐานการเรียนรู้ทำขนมและเบเกอรี่ ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักใบไม้ ปุ๋ยคลุมดินถิ่นดงใหญ่ ฐานการเรียนรู้อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นประกอบด้วย การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ การทอผ้าพื้นเมือง การทอเสื่อกก การทอพรมเช็ดเท้า การทำหมอนสม็อก นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่มีความแตกต่าง ให้สามารถเรียนรู้อย่างมีความสุข มีรายได้ เป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพต่อไป